ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องสถิติปังๆของน้องลิซ่าค่ะจาก Sprout Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการจัดโซเชียลมีเดียนะคะที่ก่อตั้งในปี สองพันสิบ ค่ะ โดยมีบริษัทมหาชนมีสำนักงานใหญ่อยู่ในเมืองชิคาโกนะคะ รัฐอิลลินอยส์ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าทุบ สาม สถิติอีกแล้วนะคะ ก็คือเริ่มจากงานโคเชล่าตามข้อมูลก็คือมีการย้อนช่วงเวลา สอง สุดสัปดาห์ในโคเชล่านะคะโดยในเว็บไซต์ของเขาว่าติดตามโมเมนต์เด็ดจากหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพร้อมข้อมูลเชิงลึกจาก Sprout Social นะคะ โดยเขาบอกว่าศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจาก line up มาดูกันว่าแฟนๆพูดถึงใครมากที่สุดนะคะ จนหยุดไม่ได้ ซึ่งเขาบอกว่าลิซ่าการมองเห็นโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ล้าน เก้าแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครั้งค่ะ โอ้โห แตกแตนมากๆ อันนี้คือเขาบอกว่าช่วง สอง สุดสัปดาห์ในโคเชล่านั่นเองนะคะค่ะที่มันเป็นกราฟ เจ็ดจุดสี่ พันล้านครั้งนี่ก็คือศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจากรายชื่อก็คืออันดับที่หนึ่งน้องลิซ่าอยู่ดีนะคะสำหรับโคเชล่าค่ะสำหรับกราฟที่เป็นสีชมพูนะคะ หกจุดแปด billion นะคะ หรือว่า หกจุดแปด พันล้านครั้งนี่ก็คือศิลปินที่ครองเวทีโคเชล่าปี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่น้องลิซ่าอันดับที่หนึ่งค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็ต่อมาค่ะอีกหนึ่งงานนะคะ เขาบอกว่าค้นหาโมเมนต์ที่เป็นกระแสมากที่สุดจากงานออสการ์แล้วก็มีระบุถึงรับข้อมูลเชิงลึกจาก Sprout Social นะคะ ตั้งแต่เดินพรมแดงจนถึงบนเวทีนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าโมเมนต์เด่นของค่ำคืนการแสดงสดแต่เจมส์บอลลิซ่าเรโดจาแคทและมาร์กาเร็ตยอดพูดถึงทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านค่ะ ยอดการมองเห็นที่เป็นไปได้ สามจุดห้า พันล้าน กระแสตอบรับเชิงบวก แขกคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนี่คือเหล่าคนดังที่แฟนๆแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นนั่นก็คือลิซ่า BLACKPINK โดยมีข้อความที่พูดถึง หนึ่งจุดสอง ล้านนั่นเองค่ะ แต่สรุปแล้วน้องลิซ่าในปีนี้เป็นคนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด แล้วก็ได้รับความประทับใจสูงสุดในโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออสการ์งานโคเชล่างานเมทกาล่าน้องลิซ่ากวาดเรียบเอาแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะน้องลิซ่าได้ Top Placement นะคะ หรือว่าคือโพสต์เดียวของน้องเนี่ยมีมูลค่าสูงสุดในงานนั่นเองนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหมายถึงว่าคุณภาพต่อโพสต์เดียวของน้อง คนอื่นที่ได้ เอ็ม ไอ วี เยอะๆมาจากยอดรวมจากปริมาณการโพสต์แล้วนะคะน้องลิซ่าคือโพสต์น้อยจริง แต่ว่าหนึ่งงานของน้องลิซ่ามีมูลค่าสูงมากๆค่ะ คือแอดนำมานี่ก็จะแบบเป็นคำแปลนะคะ ส่วนมากเพราะว่ามองไปก็จะงงตัวเลขไปนะคะแม่ก็เลยขออนุญาตประกอบค่ะ ซึ่งข้อมูลจริงๆมันก็จะประมาณนี้นะคะ ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยไม่ธรรมดาจริงๆและล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับมูลค่า อี เอ็ม วี ค่ะ จากทาง Lefty เปิดเผยออกมานะคะ เกี่ยวกับงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดค่ะ มีการสร้างยอดขาย อี เอ็ม วี อันนี้คือ Met Gala รวมทั้งหมดเลยนะคะ ครองสื่อดิจิทัลสร้างยอดขาย อี เอ็ม วี ห้า ร้อยห้าสิบสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ และก็มีอัตราการมีส่วนร่วม แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งทีนี้ในบทความนี้เขาก็จะมีการพูดถึงเซเลบต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งของน้องลิซ่าค่ะ ดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้คือมูลค่า EMV รอบสอง น้องลิซ่าขึ้นมาอันดับที่สี่นะคะ แล้วก็ยังพาหลุยส์วิตตองขึ้นเป็นแบรนด์ที่มี EMV สูงสุดของ Met Gala ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ดีกว่านี้นั่นเองค่ะทุกคน อย่างไรก็มาโฟกัสที่ ไอ จี น้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ ยินดีกับน้องลิซ่าพี่ๆแฟนคลับพี่ๆลิลลี่ทุกคนเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปอ่านกันจ้าแม่ๆฝากเอ็นเกจด้วยนะคะในล่าสุดค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่ามีผู้ฟังรายเดือนบน Spotify ตอนนี้อัปเดตก็คือ ยี่สิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดสิบหก คนนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง สามแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเต้าลิส โอ้โหทำให้น้องลิซ่านะคะ คว้าสามงานก็คือรางวัลออสการ์งานโคเชล่า Met Gala ในฐานะศิลปินที่สร้างความประทับใจและก็ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ตามนี้เลยค่ะทุกคน ออสการ์โคเชล่างาน Met Gala ค่ะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ